ไอ้เขียวเอาเข้าไป
เนื้อเอาไว้ในคอก ไหนไหนอันดา ไหนช่วย
ไอ้เขียวเข้าไปนี่
นี่ไหนไหนน้องไอคิวน้องไอคิวกับ
โอ้โหโคตรชอบเลยเนี่ย
ค่ะ เนี่ยมันชอบมันเป็นปีสีสันไงตุ๊กตา
ทำไมมันรีบว่าปีหน้านี่ใส่ใจแล้วมาซักเลยจะใส่ปีใหม่นี้
เออ จ้า จ้าเดี๋ยวหนูซักให้แม่ด้วยเนี่ยไว้ในนี้เลยเนี่ย ทีนี้แหละเอาไว้ในนี้แหละอยู่ในคอกกันกับพี่กับน้องนั่นแหละเนาะ อยู่ด้วยกันสองคน อะไรลูกไหนไหน ไหนไอคิวอยู่ไหนจ้า
พี่ก็อยู่นี่
ไอคิวอยู่กับพี่นี
ไอ้เขียวไอ้เขียว่ ไอ้เขียวมานี่
<laughs> เอาของมาล่อ
ไอ้เขียว
ไหนเนี่ยพ่ออุ
อ่ะ อ่ะ
พ่ออุครับ ไหนไหนเห็นพ่ออุไหมลูกเนี่ยทำมันมอง ยังไม่คุ้นเหรอลูก ไหนอันดา
ทำไมมันจะมาเข้าอยู่มุมกับหนูเนี่ยมันแย่งพี่หนู
น้องมันอยากไปอยู่ใกล้ๆพี่มันเปล่าวะ
เออ
เนี่ยดูมันจะกลับคืนมานี่
น้องอยากแฮปปี้ไปเหมือนกัน
ก็มาอยู่ในบ้านด้วยกันนะ
อยู่ในกอกครับอยู่ในกอก
บ้านอันนี้บ้านพวกเรา
ไหนไหนหาอะไรมาองค์ประกอบเลยดู เดี๋ยวพี่มันก็เดือดอีกแน่
เยอะๆหน่อย
สวยไหม นี่ไว้ในนี้มันน่ารักดีอยู่ในนี้
อ้าว แล้วเตี้ยนั่งใต้เตียงน้องนั่นแหละ
ไอคิว ไอคิวหันมาพอหน่อยเร็ว
ในแค่นโซโคหัวน้องฮันเดอร์
ระวังแขนเนอ
เต้ออกมาอยู่นอกเพศอันนะ
อันดามาหน้าฝั่งนี้มานี่
เออมานั่งตั้งเพศ
ตรงนี้สวยตรงนี้สวยวิวมันสวย
นั่ง ตัวกันนี้ตั้งหมุนตัวกันนั่งแข้งๆมันนี่เนี่ย
จ้า นี่ อยู่ในนี้ด้วยกันเลยนะ
ผม นะเขา
เล่นอยู่เฝ้าน้องอยู่อย่างเงี้ยนะเวลาย่าไปทำอะไรอันดามานั่งอยู่อย่างนี้ในน้องนี่
ทิ้งแล้วผม นะ
โอเคไหม ชิดมุมบ่เข้ามุมบ่เป็นมวย เนี่ยดูแม่ดูเล่นอยู่นั่น
ยุงอะกะ
ยุงวะ อันดาปัดยุงให้น้องหน่อย <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ปัด